จังหวะที่เหลือบดูชื่อที่น้องๆลงสนามไปแล้ว สิบสาม เก้า สามสิบ อ่า แม่อันตรายนะครับเล่นหน้าประตูราชบุรีดึงจังหวะราชบุรีบังอยู่บังไม่มิดบังไม่มิดโดนฉกไปแล้วแล้วบอลปั๊มกันอยู่ครับ Sporting ได้บอลยี่สิบหกอีกครั้งกิตเมธกิตเมธจะพลิกเข้าขวายิงไม่ได้บอลจังหวะต่อมาไหลมายิงเลยลูกนี้ติดบล็อกกิตเมธตามมากิตเมธยังไงกิตเมธกิตเมธขึ้นมายิง โอ้ยไม่สกัดเองแล้วซ้ำไม่ได้บอลเคลียร์กันประตูขวาลูกนี้กรรมการเป่าแล้วไปหนีบบอลครับประตูขวาแม่ ยิงลูกนี้จริงๆเข้ากรอบแต่เพื่อนขวางครับแม่เพื่อนจะเกิดเพื่อนไม่ให้เกิด โอ้ ลุยต่อครับ เพรสซิ่งดุดัน ดึงไว้เอาขึ้นมาไม่ดีเท่าไหร่กุกคลิกกุกคลิกกันอยู่กฤษเมธวิ่งจิ๊บอลทุ่มครับกฤษเมธทุ่มออกมา ตรงกลางดูไปเลยโดยตรงก็ไม่นับนะครับ เอาครับขึ้นมาของ Sporting ไหลมาขวายิงลูกนี้ติดเซฟแล้วซ้ำไม่ได้ซ้ำไปทีนึงอ่าเหมือนจังหวะซ้ำเนี่ย แย่ขาเล่นอันตรายไปแล้วครับ ยังเล่นไหวครับนพลแต่ดูลักษณะการวิ่งยังน่าจะยังนะครับเขาบอกว่าในบรรดาเยาวชนเองนอกจากดูเรื่องของฝีเท้าแล้วสิ่งหนึ่งที่เขาดูคือเรื่องของจิตใจครับ เตะแล้วมีอารมณ์หรือว่าเตะแล้วโฟกัสที่ลูกบอลโดนเตะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เอายิงเลยลูกนี้บอลเซฟตก ยังครับยังยังยังครับแม่พูดยังไม่ทันจบครับอ่ะเดี๋ยวตอนพักครึ่งผมผมผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันฮะเอาครับจบควอเตอร์ไปครับ เป็นทางด้านของ Sporting ที่นำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับ เปิดยาวมาเลยครับราชบุรี เอาเตะมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ Sporting แล้วเคลียร์มาตรงนี้ได้ฟาวล์เอาแล้วครับ จังหวะได้ฟรีคิกครับ น่าจะได้ลุ้นเหมือนกันครับ บอลทุ่มของ Sporting ครับ ยังมีเพียงแค่ประตูเดียวที่เกิดขึ้นนะครับ สกอร์เป็นแค่หนึ่งต่อศูนย์ ที่ Sporting นำอยู่ครับ Sporting เก็บได้ครับไหลออกมาตรงนั้นแคบแล้วออกโอเคครับเปลี่ยนกว้างออกมาดีแล้วครับเปอร์ครับวัยแปดขวบเท่านั้นนะครับตามข้อมูลจากคอมเมนต์ที่บอกเรามาครับ ส่วนน้องมิวเบอร์สิบสามราชรีเนี่ยไม่ได้ลงนะครับเดี๋ยวขอตอนนี้อ้าวปล่อยบอลตกเลยประตูเอ้าเซฟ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 โอ้ยเกือบไปหนูราชบุรีเคลียร์ทิ้งมาได้ฮาร์เปอร์มา สกอร์ยังเพียงแค่หนึ่งศูนย์นะครับ Sporting นำอยู่แค่ลูกเดียว ระวังกันด้วยระวังกันด้วยเล่นที่บอลครับ นี่ครับระวังด้วยไปว่าต่อรายการอื่นได้ นี่คือรายการที่ก็เป็นหนึ่งรายการยังไปได้ต่อครับยังไปได้ต่อผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นมาเวลาน่าจะใกล้หมดแล้วเคลียร์ทิ้งไปเลยแล้วออกครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับ เป็นทางฝั่งของ Sporting ครับที่ชนะราชบุรีไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เก็บสามคะแนนได้สำเร็จนะครับทางด้านของ Sporting ครับนัดแรกที่เขาลงแข่งขัน